สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับ Kru nanny กันอีกแล้วนะคะ ในวิชาสุขศึกษาพลศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ เจ็ด แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานกันค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสาน เป็นการนำทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐาน ทั้งแบบอยู่กับที่ แบบเคลื่อนที่ และใช้อุปกรณ์ประกอบมาผสมผสานให้มีการเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องและสัมพันธ์กัน เพื่อปฏิบัติกิจกรรมหรือทำงานต่างๆ วันนี้นะคะ ครูก็มีตัวอย่างของชาวภาคใต้ มีการนำท่ารำมโนรามาประยุกต์ใช้เป็นท่าออกกำลังกาย เรียกว่าโนราบิก เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายให้ชาวบ้านและเยาวชนในท้องถิ่นค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูก็ได้นำการเคลื่อนไหวแบบผสมผสาน ซึ่งเป็นการกายบริหารประกอบเพลงเราสู้ การบริหารประกอบเพลงนะคะ เป็นการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายเป็นท่าทาง ให้เข้ากับจังหวะของเพลง และเกิดความพร้อมเพรียงกัน ทำให้สนุกสนานเพลิดเพลิน มีอารมณ์แจ่มใส และมีร่างกายแข็งแรงค่ะ ซึ่งเพลงเราสู้เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หรือในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่มีเนื้อร้องที่มีความหมายเพื่อปลุกใจให้เกิดความเข้มแข็ง กล้าหาญ มีจังหวะและทำนองคึกคัก เหมาะสำหรับนำมาใช้บริหารร่างกาย ซึ่งเราจะได้ฟังเพลงนี้กันค่ะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงเราสู้ เป็นยังไงกันบ้างคะ รู้สึกคุ้นๆกับเพลงนี้ไหมเอ่ย ต่อไปจะเป็นท่ากายบริหารประกอบเพลงเราสู้ ซึ่งจะแบ่งเป็นจังหวะต่างๆ โดยมีท่าทางประกอบกับเนื้อร้องของแต่ละท่อนนะคะ จังหวะที่หนึ่ง ท่อนที่ร้องว่าบรรพบุรุษ ให้นักเรียนกำหมัดและตั้งข้อศอกขึ้นมาให้ขนานกับพื้นนะคะ พอท่อนที่ร้องว่าของไทยก็ยกข้างซ้ายขึ้นมา พอเปลี่ยนเป็นท่อนแต่โบราณก็ให้เอาแขนทั้งสองข้างแนบลำตัวค่ะ
นักเรียนทำท่าไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ จังหวะที่สี่ให้กำมือข้างซ้ายขึ้นมายกข้อศอกตั้งฉาก ตรงกับเนื้อร้องคำว่าปกบ้าน จังหวะที่ห้ายกแขนข้างขวาขึ้นมาตรงกับเนื้อร้องคำว่าป้องเมือง จังหวะที่หก เอาแขนทั้งสองข้างแนบลำตัวจะตรงกับเนื้อร้องคำว่าคุ้มเย่าค่ะ จังหวะที่เจ็ดเนื้อร้องที่ร้องว่าเสียเลือดให้นักเรียนเอามือขึ้นมาทาบกับหน้าอก โดยยกมือข้างขวาก่อนนะคะ จังหวะที่แปดเสียเนื้อ เอามือข้างซ้ายขึ้นมาทับมือขวาที่บริเวณหน้าอกค่ะ จะตรงกับเนื้อร้องที่ร้องว่าเสียเนื้อ จังหวะที่เก้า เนื้อร้องที่ร้องว่ามิใช่เบา ให้นักเรียนเอามือแนบลำตัวเหมือนเดิมค่ะ จังหวะที่สิบทำท่าเหมือนจังหวะก่อนหน้านี้เลยนะคะ แต่สลับมือกันตรงกับหน้าที่เราให้เอามือซ้ายขึ้นมาทาบหน้าอกก่อน รักษาเอามือขวาขึ้นมาทาบหน้าอก สืบไปก็เอามือทั้งสองข้างลงแนบลำตัวเช่นเดิมค่ะ จังหวะที่สิบสาม เนื้อร้องที่ร้องว่าลูกหลานให้นักเรียนยก แขนขวาขึ้นมา จังหวะที่สิบสี่เหลนโหลนให้ยกแขนซ้ายขึ้นมา ภายหน้า เป็นจังหวะที่สิบห้าให้นักเรียนเอามือทั้งสองข้างลงแนบลำตัวเช่นเดิมเช่นเดิมค่ะ จังหวะที่สิบหกสลับกันนะคะ โดยยกแขนซ้ายขึ้นมาก่อน จากนั้นก็เป็นแขนขวา และเอามือทั้งสองข้างลง ซึ่งตรงกับจังหวะที่สิบแปดเนื้อร้องจะตรงกับคำว่าอาศัยค่ะ จังหวะที่สิบเก้าคำว่าอนาคตให้นักเรียนชูแขนขวาขึ้นมาพร้อมกับหงายมือ จังหวะที่ยี่สิบ ชูแขนซ้ายขึ้นมา จังหวะที่ยี่สิบเอ็ด เอาแขนทั้งสองข้างลงแนบลำตัวค่ะ จังหวะที่ยี่สิบสอง ทำเหมือนกันเลยนะคะ เพียงแต่สลับมือ โดยใช้มือข้างซ้ายก่อน แล้วก็ค่อยยกมือข้างขวา จากนั้นเอามือทั้งสองข้างแนบลำตัว ตรงกับจังหวะที่ยี่สิบสี่ มาตรงกับเนื้อร้องคำว่ามาทำลายค่ะ จังหวะที่ยี่สิบห้า เนื้อร้องถึงขู่ฆ่า ให้นักเรียนกำฝ่ามือยกแขนข้างขวาขึ้นมาตั้งฉาก บริเวณหน้าอกนะคะ จังหวะที่ยี่สิบหก คำว่าล้างโคตร ให้นักเรียนกำแขนข้างซ้ายขึ้นมา วางให้สูงกว่าแขนข้างขวาค่ะ จังหวะที่ยี่สิบเจ็ด เนื้อร้องที่ร้องว่าก็ไม่หวั่น ให้นักเรียนนำแขนทั้งสองข้างมาแนบลำตัวเหมือนเดิมค่ะ จังหวะที่ยี่สิบแปด ทำเหมือนเมื่อสักครู่เลยนะคะ เพียงแต่สลับเอามือซ้ายขึ้นมาก่อน จากนั้นเป็นมือขวา แล้วเอาแขนทั้งสองข้างแนบลำตัวค่ะ จังหวะที่สามสิบเอ็ด กำมือขวาแล้วยื่นออกมาข้างลำตัวเล็กน้อยนะคะ จังหวะที่สามสิบสอง กำมือซ้ายออกมายื่นออกไปข้างลำตัวเล็กน้อย จังหวะที่สามสิบสาม ก็เอาแขนทั้งสองข้างมาแนบลำตัวเช่นเดิมค่ะ จังหวะที่สิบสี่ ทำเหมือนเมื่อสักครู่เลยนะคะ เพียงแต่สลับมือโดยเอามือซ้ายก่อน จากนั้นเป็นมือขวา แล้วเอาแขนทั้งสองข้างแนบลำตัวค่ะ จังหวะที่สามสิบเจ็ด ยกแขนขวาขึ้นมา ด้านข้างให้ขนานกันกับหัวไหล่นะคะ ให้หัวไหล่ของนักเรียนขนานกันกับพื้น จังหวะที่สามสิบแปด ยกแขนซ้ายขึ้นมา จังหวะที่สามสิบเก้า เอาแขนทั้งสองข้างลงแนบลำตัวค่ะ จังหวะที่สี่สิบ เหมือนเมื่อสักครู่เลยนะคะ แต่เอาแขนซ้ายขึ้นมาก่อน จังหวะที่สี่สิบเอ็ด เอาแขนขวาขึ้นมา และจังหวะที่สี่สิบสอง เอาแขนทั้งสองข้างลงมาแนบลำตัวค่ะ จังหวะที่สี่สิบสาม ให้นักเรียนกำมือขวาขึ้นมา ทาบไว้บริเวณหน้าอก จังหวะที่สี่สิบสี่ เอาแขนซ้ายขึ้นมาประกบทำเป็นรูปตัวกากบาทนะคะ จังหวะที่สี่สิบห้า เอาแขนทั้งสองข้างลงค่ะ จังหวะที่สี่สิบหก ทำเหมือนเมื่อสักครู่เลยนะคะ เพียงแต่เอาแขนซ้ายขึ้นมาก่อน จากนั้นเอาแขนขวาขึ้นมาทำเป็นรูปกากบาทบริเวณหน้าอก จังหวะที่สี่สิบแปด เอาแขนทั้งสองข้างลงค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ อย่าลืมไปทำแบบทดสอบกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ